ไปเบิ้งบนหน้ามัค้ำม,มาพอใส่ไรมาต่อน้านบกตายเน,ะน,นาะก่อนไปไโไ้คนไปเนาะ เนาะเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวพอดิโอ้หมดจักรินะเสร็จแล้วอยู่ nằm tay vừa đây đây xe đấy vừa tính quá hôm nay xuống đây xây đi đấy này Nu kèm kẹo. Ni thang. Nu kèm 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 đi kèm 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 มีช่างนเพ็นอนเลยนุเ่นุเ็งพี่น้องเลยเท่่่ได้ดำนำท่วพี่น้องเลยทุบๆถั่ี่น้วมเยะงกวาง น้อยเสือสมมดีท้โอ้โอนมนตรนนแล้วก็สอบมาเก็บน้องเก็บไปหิเป็ดมันได้ครับอ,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 อสือดีอ๋อโอ้น้ำไหน้อยเสือดีลุ่น่วน้องเนี่ยมาใส่

เฮ้ยใส่ได้เอามาแล้วบ่กูก็ถามมันอยู่ว่ามันสิบทุไปหาอยู่บ่บ่กูก็ถามว่าจะเลยมันคือโมทุ่งเหรอวะกูออก็ถามแล้วกูกาเห็นบอกเคี้ยวแล้วก็ว่าถาว่าถาว่ามึงสิบทุ่งเอามเอาไวเอาอยู่ใส่ ข้าหนิวโอ้กูก็ถากูก็สร้างเมียกไว้ว่าเดี๋ยวจะเบิ่งไงฟังเสียงพวกเขาร่ทัมาาหวงเรื่อไปสิเขาจะตอหามกูเห็นจนค่ำเฮ้ยว้าโอ้เขางามีเนาะเขาอันนี้มาวิ่งเนาะก็ใส่ป <impossible, 1971 habitude> ุยอยู่วันี่โอ้งามีดีแล้วนำโมถ่วไำน่าจเอาเนาะ เฮ้ยะโหไผนอนบ้านมอคขุมเหรอนะขมนอนบ้านก็ไผ่้วกมพ่อแม่นอนาาน,อนาเห,นาหอโอโหเสี้ยงนอนไผ่เสี้ยงนอนก็นไผ่เออด,ดีเลยสิ Đây. Ồ, nhóm thân là nhóm con thân say quá. Cứ vào lên với nhạc đi. Hết khua mới đi cô bác. Cần chẳng. Sò chẳng. thường thiếu quá chứ. Ồ. Cú bằng ba vẫn lược vẫn này sao đấy, say ngu đầy đai bỏ. Nằm hẹn rồi đâu. โอ oh, ้โหมึงว่าน่แม่ไว้ว่านว่โอ้หลายตัวพี่ฝนตกฝนมาาเป็นสิ คำคอยคอยแทงลงมาเมื่อแสงกับเมื่อแดดก,กับเมื่อแดแล้วแต่บรรยากาศดีอากาศดีไล่ฝุ่นโอ้หมดอีกข้อยห้ไล่ม,มาอาีอเป็ดห้เป็ดเป็ดไม่มีคอนกรีต ไม่มีสารพิษมีแต่ธรรมชาติล้วนๆมีแต่คนจริงใจไม่ค่อยแต่โกหกกับจักรยานน้อยๆอเมื่อนาพี่น้องเลย